กันจริงๆขอบคุณครับแม่ อุ้ย
เอาสักแก๊กหนึ่งครับนี่
ฝากตังค์มาให้ อันนี้ของเธอ ไอ้ต้น มีของมึงอยู่แล้วแหละ
หันมามองกันสิ
กินไหม มา
กินไม่เป็นน่ะ
อ่ะ มึงอ่ะเป็นตลก
ไม่เอา
อันนี้อย่าไปหากินนะ
ทำไมอ่ะ
มะขาม
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายมุกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นตลกห้ามกินนี้เพราะว่ามะขามแล้วมะขาม แม่เล่นไปต้องอธิบายไปชีวิต
เฮ้ย อะไรเมียกูชื่ออะไรวะ
อินทิรา
ปานาน แม่เดี๋ยวรอ5
นะ
ปีรอก่อนแม่แป๊บเดียว เดี๋ยวผมจัดให้ จุรีพรเจ้าเอ๋ย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ โอ้แม่จุรีรูปหล่อ พระเอกคนเดิม จะเริ่มไทย ขอกราบด้วยใจ ปฏิภาค ฝากอัธรส บทบาท
นี่เป๊ะ
จากคำของปาดกวี
แม่บอกว่าปากยังกว้างไม่พอ ขอกว้างกว่านี้อีกหน่อยนึง
แม่จ๋า เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอ ปากลูกหมีจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว ใครจับตัวเจ้ามา
เจ้า
ไอ้เจ้าที่ได้กันมา
<laughs>
ไม่น่ากลัว
ชื่ออัศนัย
ไอ้อัศนัย มันอยู่แห่งหนใดกันแล้ว
ใช่ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นะ
รัวไทย
วิ่งเต้งวิ่งเต้งวิ่งเต้งเต้งเต้ง แม่งบอกแล้วน่ารัวไทย
มันจะไปฆ่าพี่กันนั้นเลย หยุดมาทุรวาจาของเจ้าเดี๋ยวนี้ปานัล
กูว่าแผ่นยาเฉลิมชัยแผ่นเนี้ย แผ่นยานไปหน่อย
พี่เมย์อยากจะเชื่อเลย
กูก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน
กูโป้ให้วันนี้
โอเค
ให้เด็กมันดู
อะไรเด็กมันดูอะไร
เด็กนั่งดูอยู่
อ๋อโอเค
มันอยู่ที่ไรกันเล่า
ไม่รู้ มันบอกว่ามันจะไปฆ่าพี่นั่นน่ะ
มันจะไปฆ่าพี่วันนี้แล้วก็
ใช่
พี่เป็นขุนโจร อะไรวะ
พี่หมีพี่หมี
ก็เป็นแฟนน้องพี่คืนนี้ลูกหมีลาเลยจ้ะ
อย่าเพิ่งลาเล่นก่อนอย่าเพิ่ง ยังไงมึงเอา มา ยังไง
ขอโทษ
ใช่ไหมแรงของเขาแรงครูเขาแรง
ไปสิ ไปฆ่า
ช้าก่อน ไอเด็กเวทีที่มันนอนหลับไหลอยู่นะ เออานนท์อยู่ที่ใดวะ เจ๋งชลินวอบอกเออานนท์ด้วย โรงลิเกจะระเบิดอยู่แล้ว มันยังหลับไหลอยู่ในรถตู้อยู่เลย
ไปที่
พวกกูกระโดดเป็นกบแล้ว
เฉลิมชัยพูดกระโดดเป็นกบ
เพราะฉะนั้นถ้าเออานนท์ไม่ตื่นแล้วก็
เป็นไง
เลิกกันเถอะพวกเรา
ยังไม่ถึงคอร์ด
ยังไม่ถึงขอดเอาละเจ้าไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพี่เนี่ย จะไปฆ่ามันเอง
ไปเลย
แต่ว่าวันนี้ คุณแม่จ๋าหรอ อะไรอะ
พูดอะไร
ลิ้นแข็งไปแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วพูดมากจัด
แม่เนี่ยขอรักมา5 ปี ให้ลุงฟ้ากับกฤษดามาร้อง
อ่ะฮะ
เจ้าไปนั่งรอตรงนั้น
ได้เลย
ไอ้รุ่งฟ้าเจ้าเอ้ย บัดนี้ท่านคณะเจ้าภาพขอให้มึงและกู
มึงดูมือมึงดูมือ
ร้องเพ
มา
โอ้โห
ลงรักมา5
มึงดู
ปี
มึงดูมือ
จัดให้ดนตรี
เจ้า
นี่เฮ้ยจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกหมีสองเขาเนี่ย
รักมาก่อนใคร ขึ้นช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอนฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
เฮ้ย อันนี้ลูกหมีตัวจริงแล้วแม่
อ่อนอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าร้อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รักมา5 ปีขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้เธอบอกกับฉันถึงวันอันจะให้เฮ้ยน่ารักเหลือเกินนะ รักเธอมากจังเหมือนจงอาห่วงไข่หลอกฉันเมื่อไรจะใช้ไม่ได้จำไว้เธอ
ไปดูมา
บอกมาอย่าพูดจะอ้อมขอจะเรียกต่อไรพี่ก็ยอมดวงใจฉันพร้อมอยู่เสมอ จะให้ทองแก่พ่อแม่สู่ขอเธอตกลงนะอย่าให้พี่เกอเฝ้ารอ รอจนอ่อนใจ